ยูยิตสูไทยชายโวยเปาคิดแต้มผิดสุดท้ายยอมให้ทองร่วมเจ้าภาพ ยูยิตสูไทยประท้วงวุ่นหลังกรรมการคิดคะแนนผิดในประเภทโชชายให้ชรัชชัย กิจพงศรีและวารุตเนตรพงษ์แพ้เจ้าภาพก่อนจะมีการกลับคำตัดสินให้ครองเหรียญทองร่วมกัน การแข่งขันยูยิตสูมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ชรอยชางวาคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ฮอลล์บีภายในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ชิงชัย 5 เหรียญทอง แข่งขันแบบพบกันหมดในประเภทโชชายชรัชชัยกิจพงศรีและวารุตเนตรพงษ์ลงแข่งขันนัดสุดท้ายเจอกับเจ้าภาพกัมพูชาซึ่งผลการแข่งขันออกมาเป็นฝ่ายคู่ไทยพ่ายไปเพียง 0.5 คะแนน จากนั้นฝั่งสตาฟโค้ชทีมไทยจึงเข้าไปขอคำอธิบายผลปรากฏว่าคณะกรรมการแจ้งว่าคิดคะแนนผิดจึงตัดสินใหม่ให้ไทยและกัมพูชาคว้าเหรียญทองร่วมกันเพราะมีแต้มเท่ากัน ไมมินดีกรีแชมป์แยชโลกคว้าทองยูยิตสูดูโอหญิง น้ำผึ้งร่ำให้คว้าทองแดงคาราเต้วันแรกไทยซิล1เงิน3ทองแดง รัชนกเรารุ่นน้องใช้ศึกขนไก่ซีเกมพิสูจน์ฝีมือ